ความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ ศาสนา วัฒนธรรม ที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีชุมชนแบบนี้อยู่ในกรุงเทพจริงหรอ
ก็มีดิ ที่ชุมชนกุฎีจีนไง
ชุมชนกุฎีจีน ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี นั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือราชินี ไปท่าเรือวัดกัลยาณมิตร เพียงแค่ 5 นาทีก็จะถึง ชุมชนกุฎีจีน เป็นชุมชนที่มีความหลากหลายด้านชาติพันธุ์ ศาสนา และวัฒนธรรม ที่อยู่รวมด้วยกันมาอย่างยาวนานกว่า 200 ปี ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสที่มีสามศาสนา พุทธ คริสต์ และอิสลาม เมื่อเดินเข้าไปด้านในชุมชนจะเจอกับโบสถ์ซางตาครูส โบสถ์ซางตาครูส หนึ่งในศูนย์รวมจิตใจของชาวคริสต์ในชุมชน ที่มีความสวยงามของสถาปัตยกรรมภายใน เดินเลาะริมแม่น้ำจะมีศาลเจ้าเกียนอันเกง ที่เงียบสงบของคนในชุมชน ถัดออกมา วัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหาร ศูนย์รวมทางวัฒนธรรมของชาวไทยย่านกุฎีจีน และมัสยิดบางหลวง มัสยิดของชุมชนมุสลิมนิกายซุนนี เดี๋ยวนะ เหมือนก่อนหน้าจะเห็นขนมอะไรบางอย่าง เขาเรียกว่าขนมฝรั่งกุฎีจีน ขนมโบราณที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เคียงคู่กับชุมชนกุฎีจีนแห่งนี้เช่นกัน ใช้วัตถุดิบเพียงแค่ 3 อย่าง แป้งสาลี่ ไข่เป็ด และน้ำตาลทราย นำส่วนผสมทั้ง 3 อย่างมาผสมรวมกันแบบนี้ และนำไปหยอดลงแม่พิมพ์ขอบหยักที่ทารองด้วยเนยขาว ขั้นตอนในการอบยังคงใช้เตาแบบโบราณ นำขนมใส่ลงไปในเตา จากนั้นโรยหน้าขนมด้วยลูกเกดก่อนจะปิดฝาไว้ ตบท้ายด้วยการโรยน้ำตาลทรายด้านบน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น และนี่แหละก็คือชุมชนกุฎีจีน ชุมชนที่ถึงแม้จะมีความแตกต่างทางด้านชาติพันธุ์ ศาสนา วัฒนธรรม แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข